ตำนานบั้งไฟพญานาคความเชื่อของชาวอีสาน เชื่อกันว่าในแม่น้ำโขงมีเทพเจ้าทางน้ำเรียกว่าพญานาค อาศัยอยู่เดิมทีพญานาคที่อาศัยอยู่ในเมืองบาดาล มีนิสัยดุร้าย แต่พอพระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดสัตว์ก็เกิดความเลื่อมใสในพุทธศาสนา เลิกนิสัยดุร้าย และคิดจะหันมาออกบวช แต่ก็ไม่สามารถ แต่ก็ไม่สามารถบวชได้เนื่องจากเป็นสัตว์ พญานาคจึงภาวนาตนเป็นพุทธมามักกะ และในวันออกพรรษาของทุกปี เชื่อกันว่าเป็นวันที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์กลับสู่โลกมนุษย์เหล่าบรรดาพญานาคที่อยู่ในแม่น้ำโขงต่างแสดงความยินดีด้วยการจุดบั้งไฟเฉลิมฉลองเพื่อเป็นพุทธบูชา จึงปรากฏให้เห็นเป็นลูกไฟที่พุ่งขึ้นจากผิวน้ำ และนี่เองคือที่มาของบั้งไฟพญานาคอ๋อมีประวัติความเป็นมาอย่างนี้นี่เอง ค่ะ ก็ถ้าติดขัดตรงไหนก็ต้องขออภัยท่านผู้ฟังท่านผู้ชมด้วยค่ะ ก็ขอบคุณที่รับฟังรับชมมาจนจบรายการในวันนี้ค่ะ สามารถกลับมาติดตามรับฟังรับชมกันในวันพรุ่งนี้ต่อได้ค่ะ สวัสดีค่ะ